โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ นักรบไวเคที่นั่นเองนะครับ โอ้โห ก็เป็น skill ยำนะครับ แต่ว่าเป็น skill ยำที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับอ่ะก็เป็น pop-up ร้านค้าลึกลับนะครับ ส่วนลดพิเศษ 4,000 เพชรนะครับ แล้วก็ได้เป็น login รับ 200 เพชรทุกๆ 5 วันนะครับ ก็รวมๆเป็น 4,000 เพชรนั่นแหละนะครับ 99 บาทถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับสำหรับ 4,000 เพชรนะสำหรับพี่ๆในที่ขาดเหลือเพชรในการใช้จ่ายในการทำอีเวนต์นั่นเองนะครับ ก็มาตามกันได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่โมเดลโมใจของ น้อง นักรบไวท์เคที่ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวเป็นทูตสวรรค์ใช่ไหมเป็นเหมือนนางฟ้าประมาณนี้นะครับ โอเคก็สวยงามดีนะครับสำหรับความสามารถล่ะทำอะไรได้นะครับ หลังจากที่ผมอ่านดูคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ประยุกต์ใช้ได้ดีเลยนะครับใน meta ที่มีแต่ สายนักอัญเชิญนะครับ เพราะว่า costume ของน้องเนี่ยก็เป็น skill ป้องกันนักอัญเชิญนั่นเองนะครับความสามารถที่ 1 เลยนะครับก็คือเมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส 80% นะครับที่จะเปิดใช้งานพื้นที่เฟกเส้นทางเปลวไฟ บนพื้นที่ทั้งหมดในระยะที่ทอยลูกเต๋าได้นะครับ แล้วก็โอกาส 70%ป้องกัน skill บังคับย้าย และโอกาส 60%ป้องกัน skill ขโมย marble นะครับ skill ถัดมานี้นะครับก็ แน่นอนนะครับว่ามันให้อารมณ์ของไนกี้กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันเนี่ยโอกาส 95% นะครับที่จะสามารถเลือกระยะภายใน 8 ช่องหน้าหลังนะครับ แล้วขว้างดาบนักรบนะครับ ซึ่งดาบนักรบนี้นะครับจะแตกต่างจากดาบของไนกี้นะครับ ดาบ พิพากษาของไนกี้เนี่ยมันจะไม่มี skill เพิ่มค่าพันทาง 300%นะครับ ซึ่งตัวของดาบนักรบของนักรบไวเคที่เนี่ยมันจะทำงาน ก็ต่อเมื่อนะครับ เวลาที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกบังคับย้ายนะครับด้วยดาบนักรบแล้วนะครับ มันจะเพิ่มค่าพันทาง 300%แก่ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับก็คือ skill นี้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ดาบดื้อๆเนี่ย skill ค่าพันทาง 300%มันจะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าต้องบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามด้วยดาบนักรบแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่เรามาตกที่ดาบนักรบอีกรอบนึงเนี่ยจะสามารถขว้างดาบนักรบได้อีกรอบเลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยกับเทพีไนกี้ทุกประการนะครับ ยกเว้นแค่ skill ชาร์จเพิ่มค่าพันทาง 300%นั่นเองนะครับที่แตกต่างกัน แล้วก็มีสะสมนะครับดาบนักรบได้สูงสุด 3 เล่มต่อผู้เล่นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ skill ถัดมาเมื่อฝั่งตรงข้ามตกที่ตัวของฉันนะครับ โอกาส 65% สลาย marble นะครับอันนี้ skill แถมนะครับ ผมรู้สึกว่าจะมีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่ต้อง ขว้างฝั่งตรงข้ามนะครับขว้างดาบมาที่ตัวเองนะครับ คือมันขว้างดาบมาที่ตัวของตำแหน่งที่ยืนอยู่ใช่ไหมล่ะมันอาจจะอาศัยเป็น skill ดูดแม่เหล็กหรือว่า skill บัตรเชิญช่วยเหลือนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อทอยเต๋าเนี่ยผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนให้กลายเป็นหุ่นไล่กานะครับ อันนี้ก็ ดูเป็น skill ขัดขาอยู่นะ คือตัวมันน่าจะไม่ได้เป็นสไตล์ที่ต้องจำเป็นต้องทอยผ่านฝั่งตรงข้ามไง เพราะว่า อาจจะเอาเป็น combo กับหมัดเตะก็ได้นะครับ หมัดเตะ พวกอะไรอะ หมัดเตะสักอย่างหนึ่งอะที่ไม่ใช่หมัดเตะหุ่นไล่กานะครับเพราะว่าตัวมันมีหุ่นไล่กาในตัวอยู่แล้วเนาะเราก็ใช้เป็นหมัดเตะแบบอื่นไปช่วยเหลือ combo กันได้นะครับ แล้วก็อาศัยด่านตรวจหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ combo ประมาณคร่าวๆนะที่จะมองออกนะครับ ส่วน costume ของน้องเนี่ยก็คือความสามารถในการป้องกันการย้ายนักอัญเชิญนะครับ จะอยู่ที่ 60% นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สูงนะครับถ้าเทียบกับตัวละครที่มันมี skill ป้องกันนักอัญเชิญภายในการ์ดอยู่แล้วนะครับ แต่นี้มันมีอยู่ใน costume ไงนะครับ ก็อยู่ที่ พี่ๆจะตัดสินใจดีหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวที่คิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีเป็น costume ป้องกันนักอัญเชิญเนี่ยใน meta ที่มีแต่ไอริส นารินกฮูกอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ อุ่นใจได้เยอะขึ้นเลยนั่นเองนะครับสำหรับอีเวนท์ที่กลับมาเลยหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าง Black Horus แล้วก็น้องคาเมนนั่นเองนะครับ ตัวของ Black Horus แล้วก็คาเมนต่างเป็นตัวละครต่างสายกันนะครับ Black Horus ก็เป็นสายล้ม คาเมนก็เป็นสายวิกนะครับ แล้วก็เป็นสายวิกหนึ่งเดียวเลยนะครับ ที่อยู่รอดคงกระพันใน meta ตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเจอครั้งหนึ่งเนี่ย ต้องลุ้นกันวิกกันให้ควักเลยนะครับ คือกันวิกเนี่ยแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ บางทีแบบว่ามันทะลุ กรงขังวิกออกมาได้นะครับก็คือมันเป็น step ที่ตัวของคาเมนทำได้นะครับแล้วก็มันเป็นตัวที่ ลงลีกได้นะครับเอาไปเก็บลีกได้สบายนั่นเองนะครับสำหรับ ตระกูลสายวิกที่ยังรอดเหลืออยู่ใน meta ตอนนี้นะครับ สำหรับแบ็คฮอลัสล่ะนะครับน่าเล่นอยู่ไหมน่าเล่นนะครับสำหรับแผนที่ใหม่แผนที่ฝ่าป่าลึกนะครับอันนี้ก็เอามา combo กันเลยกับแบ็คฮอลัสนะครับคือตัวมันตายยากมากนะครับอืดตายยากก็คือ แบบ มันไม่กลัวนะครับเวลาที่ไปตก landmark นะครับแล้วก็สามารถล้าง debuff ผนึกได้นะครับเวลาที่ไปตกแท่นน้ำสไลด์นะครับก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่กลับมายอดฮิตอีกหนึ่งครั้งนะครับใน meta ตอนนี้นั่นเองนะครับยังไงพี่ๆที่ยังไม่มีสะสมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำกันได้นะครับสำหรับ Black Horus นั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่าตัวของตำนานไวท์เคที่เนี่ยน่าทำไหมนะครับส่วนตัวผมมองว่าก็น่าเล่นดีนะ skill play มันอะแต่ว่ามาขัดใจอย่างหนึ่งคือ skill สลาย marble นะครับแล้วก็เป็น skill สาบหุ่นไล่กาเนี่ยที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสาบหุ่นกระบอกในแถวน่าจะ OP กว่านี้นะครับเพราะว่าสาบหุ่นไล่กาเนี่ยมันจำเป็นต้องพึ่งพาการทอยผ่านมากกว่านะครับก็เลยดู combo ยากๆหน่อยนึงนะครับอาจจะ combo กับด่านตรวจแล้วก็หมัดเตะใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ วิ่งไปตกด่านตรวจตกแท่นพิเศษแล้วก็ไปเก็บดาบนักรบแล้วก็ปาใส่ฝั่งตรงข้ามอีกรอบหนึ่งก็น่าจะโอเคนั่นเองนะครับแถมมันยังมีเส้นทางเปลวไฟที่เอามา combo ขโมย marble ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับก็น่าจะโจมตีหนักพอสมควรเลยนะครับ skill ป้องกันพื้นฐานที่ให้มาก็โอเคเลยนะครับให้ feel เหมือนสุดสาครนะครับเวอร์ชัน original นั่นเองนะครับที่มี skill ป้องกันบังคับย้ายแบบ unlimited นั่นเองนะครับแล้วก็มีป้องกันขโมย marble มาให้ในตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้นะส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ทำมารีวิวนั่นเองนะครับเพราะว่า skill มันก็น่าเล่นดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไงนะครับแต่ก็คิดว่าถ้าผลงานมันดีจริงอ่ะนะครับเหมือนตัวย้อมสีที่ผ่านๆมาอย่างแบ็คฮอลัสหรือว่าเป็นเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะทำตามทีหลังก็ได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วยพี่ๆประกอบการตัดสินใจได้หน้างานเท่านี้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ปิดมาเล่นนั่นเองนะครับยังไงก็รอแบบเป็นรีวิวจากหลายๆช่องนะครับช่วยให้พี่ๆประกอบการตัดสินใจกันได้นั่นเองนะแล้วก็มี spoil เป็นจี้ใหม่นะครับ2ชิ้นนี้เลยนะครับสำหรับโดรนนะครับมีโดรนอะไรบ้างมาดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็น่าจะมาวันจันทร์นั่นแหละบอร์ดโดรนโลซูเปอร์นะครับแล้วก็โดรนกักขังเพชรนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามแล้วก็อัปเดตกันอีกทีนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้ทางช่อง NS Channel นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่รับชมจนมาจบคลิปนั่นเองนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะสำหรับตัวละครที่ถามว่าถ้าไม่เอาตัวใหม่ล่ะเอาอะไรดีที่สุดในอีเวนต์นี้นะครับผมแนะนำว่าคาเมนดีสุดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ ไม่ได้แคร์พวกผนึกเคลื่อนย้ายนะครับไม่ได้กลัวนักอัญเชิญขนาดนั้นนะครับคือตัวของมันอ่ะเก่งด้วยการที่อัญเชิญแคสซี่นี่แหละนะครับก็คือมันแบกตัวมันเองเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะพึ่งพาแคสซี่มากเกินไปหน่อยนะครับยังไงก็ต้องลุ้นนะครับต้องลุ้นแคสซี่เยอะๆให้มัน combo กันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีออฟเป็นออกก่อร้างนี่จะ combo กับมันมากเลยนะครับเพราะว่าบางทีแคสซี่มันวืดไปในจังหวะสำคัญนะครับเราถอยเบิ้ลแล้วเราไปตกเกาะร้าง ให้มันอัญเชิญแคสซี่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะได้ถอยออกมาจากเกาะร้างได้นั่นเองนะครับอันนี้คือ combo คร่าวๆของตัวน้องคาเมนนั่นเองนะครับยังไงก็อยู่ที่พี่ๆชื่นชอบเลยนะครับว่าชื่นชอบสายวิกอย่างคาเมนในอีเวนต์นี้หรือเปล่านะครับที่ให้กลับมาในหลังนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าก็แล้วกันวันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ